สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องสองร้อง channel ครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศการซื้อขาย วัวควายครับ ตลาด เมืองพล นะครับ ตลาดวัวควาย เมืองพลขอนแก่นครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ หลายครับมื้อนี้ หนาแน่นเลยครับ ทางฟังทางนี้กำลัง
ข้างไหนว่างลงเลยนะคะข้างควายก็ได้เดี๋ยวพ่อเพราะว่าข้างในรถติดนะคะ
กำลังเข้ามาอีก ไม่ขาดสายเลย บางคนก็มีครับพี่น้อง ฟังทางพุ่นนี่เป็นงัวครับ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้าครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังขนมาคือกันนี่ บรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศดีๆ ด้านหน้าทางเข้าครับพี่น้อง โอ้มาบ่ขาดสายเลยครับ เทิงงัวเทิงควาย เป็นแถวยาวเลยครับพี่น้องครับ ฝั่งทางเข้า นะครับ ส่วนราคาควายครับมีตั้งแต่ราคาหมื่นต้นๆขึ้นไปนะครับ จนฮอดหลักแสนครับพี่น้องครับ เบิ่งหลายครับพี่น้องครับ บ่มีฮอดหม้องสิย่างครับพี่น้อง หลายแรง นี่ครับแม่ลูกก็มีตัวผู้ตัวแม่มีหมดครับ จากน้อยไปหาใหญ่ จนฮอดควายงามครับ นี่ครับของจริงอยู่นี่ อันนี้ก็เป็น ควายพ่อพันธุ์ครับ อันนี้ก็ ราคาแสนกว่าๆนะครับ เพิ่นฮ้องก็แสนกว่านะครับ แสนสอง แสนห้า มีหมดครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นของงัวครับ ฝั่งของวัวนะครับ อันนี้ก็หนาคือกันครับพี่น้อง มาหลายครับ พี่น้องเข้ามาเต็มเลย หม้องย่างทางงัวก็บ่มีคือกัน <laughs> เต็มเลยครับพี่น้องครับ รู้สึกว่าคึกคักพอสมควรครับ สำหรับเสาร์นี้ เอ่อ อาทิตย์นี้ครับพี่น้อง อืม ทั้งงัวขาวงัวแดงนะครับ งัวที่ ขายเนื้อ นะครับ งัวที่ขายให้พี่น้อง ที่ซื้อเอาไปเลี้ยงก็มีนะครับ นี่ราคาหมื่นต้นๆครับพี่น้อง สีแดงจวดจ้าด โอ้ย แสบตาครับพี่น้องครับ หลายครับมื้อนี้ นะครับ มีแต่แม่งามๆนะครับ อันนี้ตัวผู้ก็มีครับ มีทั้งผู้ทั้งเมียแหละครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศคึกคักครับมื้อนี้ครับ ราคาหมื่นต้นๆนะครับ หมื่นต้นๆขึ้นไปนะครับ เต็มเลยครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้สัมภาษณ์นะครับ กับเจ้าของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็คือสอบถามมาแล้วนะครับก็มาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้านะครับ เดี๋ยวสิสอบถามราคาเป็นตัวเป็นตัวให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ